สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับ ส่งงานครับ เราอยู่กับรถ Mini Cooper นะครับ ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดครับ เป็นลูกแก้ว LED B11 ครับ ตัว 70 วัตต์นะครับ พร้อมกรอบวงแหวนนะครับ BM Style นะครับ แล้วก็ ไฟตัดหมอกครับ ไฟหรี่นะครับ เปิดไฟหรี่มาวงแหวนก็จะติดครับ โอเค ไฟตัดหมอกนะครับ นี่เปิดตัดหมอกครับ ตัดหมอกครับ เปิดครับ ไฟต่ำนะครับ นี่เป็นไฟต่ำนะครับ เป็น LED นะครับ สูงครับ มีสูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวพามาชมแสงหน้าตัวรถนะครับ แสงคมๆนะครับ สูงครับ สูงต่ำในตัวครับ ดูแสงฝัดฟิล์มนะครับ ฟิล์มของลูกค้านี้ประมาณ 60 นะครับ ตัวนี้ สูงครับ แสงนอกตัวรถและในตัวรถแทบไม่แตกต่างกันครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานครับ ลูกค้าท่านไหนครับ สนใจงานติดตั้งดีๆเนี่ยครับ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาครับ ขอบคุณครับ